แอปเปิลเพื่อนรักณิชาตอบชัดยังร่วมงานกับโตโน่ได้ไหม เรียกได้ว่าเป็นแก๊งเพื่อนสาวที่น่าชื่นชมจริงๆสำหรับณิชาณัฐณิชา มุกวรณิต และแอปเปิลลาภิสรา เพราะถึงแม้เพื่อนซี้อย่างณิชาจะเจอเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังแต่ก็ไม่เคยมีคำพูดใดๆที่ออกมาจากปากเธอในเชิงตำหนิหรือทำให้ฝ่ายชายเสียหายเลยแถมยังพูดถึงแต่สิ่งดีๆจนหลายคนอดชื่นชมในความเป็นผู้หญิงคิดบวกไม่ได้ ล่าสุดสาวแอปเปิลลาภิสราก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเพื่อนสนิทอย่างณิชาด้วยหลังเพิ่งมีโอกาสสวยสง่าบนพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานปี สองพันยี่สิบห้า มาหมาดๆนอกจากนี้แอปเปิลยังถูกถามถึงประเด็นที่หลายคนจับตามอง เพราะเธอและพระเอกหนุ่มโตโน่ภาคิน ต่างก็เป็นผลผลิตจากเวทีเดอะสตาร์เหมือนกันแล้วแบบนี้จะมีโอกาสได้เจอกัน หรือร่วมงานกันได้อีกหรือไม่ซึ่งคำตอบของสาวแอปเปิลนั้นก็แสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่น่าประทับใจสุดๆ แอปนามสกุลเหมือนพี่ผู้ชายเดอะสตาร์เหมือนกัน คนก็จะมองว่าแล้วมันจะเจอกันได้หรือเปล่าแอปเปิลตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าจริงๆแอปก็เจอได้หมดนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเนาะบางทีคนเรามันก็มีความผิดพลาดอะไรกันได้คำตอบนี้ของ แอปเปิลทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมกันอย่างมากมาย เพราะถึงแม้จะเป็นเพื่อนสนิทของณิชาแต่เธอก็รู้จักแยกแยะไม่ซ้ำเติมฝ่ายชายและมองว่าทุกคนสามารถทำผิดพลาดกันได้เป็นมุมมองที่เปิดกว้างและเข้าใจโลกสุดๆ สรุปแล้วการเจอหรือการร่วมงานกันในอนาคตของ แอปเปิล และโตโน่นั้นไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน ถ้ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะ เชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญให้กับฝ่ายชายได้เรียนรู้และเติบโตต่อไป หลังจากนี้ก็ขอให้ move on และโฟกัสกับความสำเร็จและความสุขที่รออยู่ข้างหน้าดีกว่าค่ะ